ค่ะสวัสดีค่ะพอดีว่าตอนเนี้ยดิฉันเพิ่งคลอดลูกได้ประมาณ8 เดือนนะคะคุณหมอแต่ว่าไม่ได้คลอดเองนะคะผ่านะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็คือไม่ได้มีเพศสัมพันธ์กับแฟนเลยนานมากเลยอะค่ะ
ค่ะ
แล้วพอตอนมีตอนเนี้ยคือรู้สึกว่าเจ็บมากเลยอะค่ะ
อืม
เจ็บแล้วทรมานมากเลยอะค่ะคือมันไม่เหมือนเดิมอะค่ะก็เลยมันแบบไม่อยากมีเพศสัมพันธ์ไปเลยอะค่ะ
อืม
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 ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรเพราะว่าเราก็ผ่าออกด้วยอะค่ะ
ลูกคนแรกหรือคนที่เท่าไหร่
คนแรกค่ะคนแรก
คนแรกแล้วให้นมลูกอยู่หรือเปล่าคะ
ให้นม 6 เดือนแต่ตอนนี้เลิกให้แล้วค่ะเพราะว่าตอนนี้ลูก 8 เดือนแล้วอะค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะเป็นปัญหาที่เจอเยอะมากเหตุผลนั้นก็คือว่าหลังคลอดลูกเนี่ยนะคะฮอร์โมนยังไม่เข้าที่โดยเฉพาะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
อ๋อ
การให้นมบุตรนานๆนะคะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
เมื่อฮอร์โมนเพศยังไม่เข้าที่เป็นที่ทราบกันดีว่าฮอร์โมนเพศหรือฮอร์โมนเพศหญิงนะคะกระตุ้นให้ช่องคลอดแข็งแรงไม่บางนะคะคือแข็งแรงแล้วก็มีน้ำหล่อลื่นที่เหมาะ
อืม
อืมค่ะ
สม ฉะนั้นให้นมลูก6เดือนฮอร์โมนยังไม่เข้าที่ตอน6เดือนเนี่ยจะไม่มีประจำเดือนหรือมีก็อาจจะมีนิดเดียวนะคะฮอร์โมนเพศไม่เข้าที่ห่างจาก6เดือนมาอีก2เดือนก็อาจจะยังไม่เข้าที่อันนี้เป็นประเด็น
ครับ
ค่ะ
แรกก็คือฮอร์โมนไม่เข้าที่
ครับ
อืม
จะทำให้น้ำหล่อลื่นไม่พอวิธีแก้ไขของฮอร์โมนไม่เข้าที่ก็คือใช้น้ำหล่อลื่นเทียมช่วย
ค่ะ
ครับ
นะคะประเด็นที่2ก็คือการร้างรามานาน
ค่ะ
อืม
ก็เหมือนมีดอะค่ะคุณภูมิลับแล้วเป็นไง
ครับ คมครับ
แล้วไม่ลับเป็นไง
ทู่ครับ
อ๋อ
ทื่อๆเลยค่ะ
ก็เกิดสนิมนะคะ
<chuckles>
ครั้งแรกที่มีเพศสัมพันธ์หลังจากร้างรามานานนี่อาจจะต้องใช้เวลาเล้าโลมนะคะใช้เวลาพูดคุยเลือกท่วงท่าที่
ค่ะ อืม
ธรรมดานะคะประเด็นที่3เป็นเรื่องที่เจอบ่อยมากฮอร์โมนก็ดีแล้วนะคะแต่ว่าเนื่องจากว่าความเหน็ดเหนื่อย1เดือนบางคนน้ำหนักลดไป15กิโล
ค่ะ โอ้โฮ
โอ้
นะคะ
ร่างกายก็อ่อนเพลียมาก
อ่อนเพลียและพอ2เดือนลูกก็จะเปลี่ยนแปลง3เดือน4เดือน5เดือน6เดือนเหนื่อยหมดเลยค่ะ
ๆค่ะ
อืม
ไม่มีอารมณ์แล้วค่ะเหน็ดเหนื่อยพอถึงหัวถึงหมอนจะหลับลูกก็ร้องอ่ะคุณพ่อสะกิดอันนี้ก็
อืม
อืม
เป็นสิ่งที่ไม่พร้อม
ค่ะ
เมื่อร่างกายไม่พร้อมนะคะการตอบสนองทางเพศก็จะลดลงซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาในอีกประเด็นหนึ่งต้องระวังว่าหลังคลอดมันมีการอักเสบไหม
อืม
อ๋อ
นะคะการอักเสบติดเชื้อซึ่งช่วงหลังคลอดบางคนเป็นปัสสาวะอักเสบเป็นช่องคลอดอักเสบนะคะตรงนี้ก็อาจจะต้องสำรวจตัวเองด้วยว่าช่องคลอดมีกลิ่นไหมปัสสาวะบ่อยไหมปวดท้องน้อยไหมนะคะสรุปว่า4ประเด็นนี้คุณสุภาพรสามารถตรวจสอบด้วยตัวเองได้และถ้าคิดว่าไม่พร้อมเครียดอาจจะต้องวันนี้เราจะมีกิจกรรมอาจจะต้องฝากลูก
ค่ะ ค่ะ
นะชั่วคราวอะไรเงี้ยนะคะคือลดภาระลูกชั่วคราวหรือ8เดือนละฝากคุณยายเลี้ยงหน่อยไปเที่ยวกันอะไรเงี้ยนะคะหรือถ้าคิดว่าน้ำหล่อลื่นไม่พอก็ใช้น้ำหล่อลื่นเทียมช่วยแต่ถ้าเกิดความเจ็บแสบ
ค่ะ อืม
นะคะ
ค่ะ
อันนี้อาจจะต้องไปพบแพทย์ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะคะคุณภูมิ
ครับ ครับ
ซึ่งในความเป็นจริงก็คือ ฝ่ายชายเนี่ยหลังคลอดเนี่ยบางทีไปกุ๊กกิ๊ก
อืม
นอกบ้านเพราะว่า
อืม
โอ้
บอกว่าแฟนยังไม่พร้อม
ครับ
ค่ะ
เอาโรคมาติด
โอ้
เอาโรคมาติดพอมีเพศสัมพันธ์ปุ๊บฝ่ายหญิงแสบเป็นหนองในก็มี
ค่ะ
อืม
ว้าว
อันนี้ก็คือประสบการณ์ที่หมอสูเจอนะคะ
ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นใน4ประเด็นนี้คุณสุภพรก็ตรวจดูนะคะว่ามันเป็นประเด็นไหนนะคะแต่ถ้าเป็นประเด็นเรื่องน้ำหล่อลื่นก็เป็นเรื่องไม่
ค่ะ
ปกติใช่ไหมจริงๆที่
ใช่ค่ะ
อืม
คุณสุภพรเป็น
หรือประเด็นเรื่องฮอร์โมนเดี๋ยวก็กลับมาปกติแล้วค่ะ
ครับ
ค่ะ
อีกสักไม่นานก็จะเริ่มไข่เริ่มตกฮอร์โมนก็จะเริ่มดี
อืม
รักคืออะไร